ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับว่านะวันนี้ก็ไปติดตามลาวพัฒนากันนะครับเนาะ เลขเพื่อนบ้านวันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ สองทุ่มครึ่งวันนี้พบกับ ลาวพัฒนานะครับของเซียนลุนนะครับมาแล้วนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน ที่รอคอยนะครับเนาะเซียนลุนมาแล้วเซียนลุนมาแล้วนะครับเนาะ หลังจากเมื่อวันพุธนะครับเนาะเข้าไป06นะครับเต็มๆนะครับเนาะ นะวันนี้ก็มาเจอกับเซียนลุนอีกครั้งนะครับเนาะหวังว่า FC ทุกคนทุกท่านยังรอคอยกันอยู่นะครับเนาะ เพื่อ ไป อาหารนะค่ากับข้าวนะครับเนาะนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะผิดถูกก็อย่าว่าให้เซียนนะครับเนาะเซียนก็ทำอย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่แล้วนะครับเนาะ FC นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับเนาะชอบก็จัดนะครับเนาะ ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะนะครับสำหรับเซียนนะครับเนาะก็ให้อย่างเต็มที่นะครับเนาะนะถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภมีหมานก็อยาก นะเป็นค่าขนมให้เซียนก็ติดต่อได้นะครับเนาะติดต่อได้ทางเซียนหรือว่าทางแอดก็ได้เด้อนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตามไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เซียนให้วิ่งตัวไหนให้เด่นตัวไหนนะครับเนาะจะวงกลมให้ตัวไหนนะครับเนาะไปดูกันเลยไป ครับผมมาครับมาติดตามกันนะครับเนาะวันนี้เซียนลุนจะให้ตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีให้มีผู้ปกครองนะครับต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะจากช่องจำนอง พาม่วนเด้อนะครับเนาะเอา เรามาดูกันนะครับวันนี้ของเซียนลุนนะครับเนาะ จะได้ตัวไหนมานะครับฝาก นะครับ FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวเรา วันนี้เซียนลุนจะได้ตัวไหนมาฝากนะครับ มาดูกันเลยเพื่อไม่ได้เสียเวลานะครับ เย็นนี้ สองทุ่มครึ่งเจอกันแน่นอนนะครับเนาะ นะครับกับ ลาวพัฒนานะครับเนาะนะของเซียนลุนนะครับมาแล้วนะครับเนาะหลังจากงวดวันพุธนะครับเนาะวันจันทร์ก็ไม่เข้านะครับมาวันพุธก็ผ่านนะครับว่าวันศุกร์วันนี้ก็ผ่านคือเก่านะครับเนาะพี่น้อง FC นะครับอ่ะเลขเด่นนะครับ เลขเด่นเนาะเดี๋ยวเอาสีแดงเลยเด่นนี่เด่นต้องให้แดง นี่ เด่นไปเลยนะครับเนาะ7 8นะครับเนาะเอาสีแดงเลยนะยังหมาน นะครับเนาะ เด่นนะครับ นี่7กับ8นะครับ FC นะครับเนาะ เด่น7กับ8นะครับ มาดูนะครับเซียนจับคู่ให้คู่ไหนตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ นะก็มี16 26 37 93 94 50นะครับเนาะ แล้วก็7 17 27 38 84 59 60นะครับเนาะ นะครับ4 5 6 12คู่นะครับเนาะเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับ12คู่คือเก่านะครับเนาะ นะครับ12คู่คือเก่านะครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเด้อนะครับ นะครับเนาะ นะก็มี16 26นะครับ3ตัวของเซียนอีหยังเนาะบาทนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันวันนี้ให้ทุกคนมีหมานกันทุกคนเด้อนะครับเนาะให้ทุกคนมันหมานกันทุกคนนะครับเนาะ ขอให้ มันหมานนะครับเนาะเซียนนะครับเนาะ เซียนลุนนะครับวันนี้ก็วงกลมนะครับเนาะวงกลมนะครับเนาะ ให้อยู่7คู่นะครับเนาะน่าจะเป็น7คู่นะครับเนาะ นะครับก็3ตัวนะครับเนาะ เซียนก็จะ4นะครับ5 9ก็หวังว่า ขอให้ออกตรงๆเด้อนะครับเนาะวันนี้เซียนนะก็จะเน้นตัวนี้นะครับเนาะ นะเซียนคง เพราะว่านะครับ นี่ครับ 3 ตัวเด้อนะครับเนาะ แล้วก็ 2 ตัวนะครับ วงกลมนะครับเนาะ วงกลมอ่ะวันนี้นะครับทั้งบนทั้งล่างเด้อนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ FC นะครับ มันมีตัวกลับบางทีมันออกตัวกลับเด้อนะครับเนาะ นะก็วันนี้ก็มาลงให้นะครับเนาะ นะเที่ยงแล้วนะครับพี่น้อง นะก็ทันอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าลาวพัฒนานะครับออก 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ นะครับ 16 26 37 93 94 50 17 27 38 84 59 60นะครับวงกลมให้ 37 50 17 27 38 84 59นะครับงวดที่แล้ววงกลมถูกนะครับเนาะนะเซียนวงกลมให้เข้าตรงตัววงกลมเลยนะครับ FC นะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะครับใช้วิจารณญาณกันนะครับเนาะ นะกันอย่างมากๆนะครับเนาะ นะก็ นะครับนี่ครับช่อง จำนองพาม่วนนะครับเนาะ นะครับ นะก็อย่าเปลี่ยนไปเป็นจำนองพารวยแล้วนะครับเนาะ มาจะได้ อ่านง่ายๆนะครับเนาะจะได้จำง่ายๆนะครับพี่น้อง FC นะครับเนาะ บางคนก็จำไม่ถูกนะครับเนาะจากมันอีหยังนะพาปวนหรือว่าพาอีหยัง <laughs> นะครับเนาะนะครับพารวยก็โบแมน พาม่วนนะสั่นนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะจงถูก คือเก่านะครับเนาะถูกคือเก่านะครับสำหรับ เลขของเซียนลุนวันนี้เด้อนะครับนี่ครับเนาะ นะก็ชอบก็ขัด ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะให้กับทางช่องจำนองพาม่วนน้ำแน่เด้อนะครับสำหรับเซียนทุกคนท่านใดนะครับเนาะก็ลงเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับเนาะถ้ามีแนวทางจะปล่อยให้กับ FC นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 0625397669 เด้อนะครับนอกจากช่องจำนองพาม่วนนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับเนาะนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะนะวันนี้ก็ ไปเฮงๆปังๆกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม